ครับตอนนี้หนุ่มสุรินทร์รักสาวสุราษฎร์ที่ฝากเข้ามาด้วยจากยิ่งยงยอดบัวงามช่วงวันสองวันนี้จะได้ตามข่าวกันเรื่องของ ข้าวนะครับนะที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวบอกว่านะฮะ เป็น Facebook ของตัวเองเนี่ยที่โพสต์ข้อความบน Facebook ของเขาเองเนี่ยว่าข้าวนี่มันเน่านะครับข้าวไม่หาอะไรก็แล้วแต่ก็จะ มีการแจ้งความอะไรกันไปนะครับนะแต่ว่าเรื่องที่ทางนายกสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยนี่ก็ออกมานะครับเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของด้านคุณภาพนะการปนเปื้อนสารพิษต้องตรงนู้นตรงนี้หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยก็ต้องส่งกำลังใจไปช่วยของนักข่าวหรือว่าพิธีกรรายการคนค้นคนนี่เขาก็จริงๆแล้วเขาคงไม่ได้มีอาจจะได้ข่าวมา อะไรประมาณนี้นะครับก็คือ ทางด้านฝ่ายสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงนี่ก็บอกออกมาในเรื่องของ บางถุงหรือว่าอาจจะเป็นบาง
เธอชื่อดวงดาวเป็นสาวชาวดอย องค์พระนเรศวรตั้งขบวนกองทัพเรียกร้องสุพรรณเสียงเธอนั้นก็บอกไปว่าเป็นนักร้องเข้าห้องอัดฟัง
สาวดอนเจดีนะครับจากหวานใจ ท้ายกันนะครับผมเลือกเพลงจากครูเอคุ้นหูกันดีนะครับนะ สำหรับใครที่ คงจะทะลุ10 ล้านวิวแล้วนะครับ <laughs> น้องอาจากเธอครับ
ราชธันวา บรรดาช้างสารงูเห่าเก่าเมียรักท่านเปรียบไว้น้ำจะได้วาง